15 วลีแล้วก็ประโยคญี่ปุ่นพร้อมใช้งานในคลิปนี้จะเน้นการฝึกประโยคที่ใช้จีไซสึแล้วก็โป้ยนะคะ ดูลักษณะท่าทางเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นสิ่งนั้นแต่คือเหมือนกับจะเป็นสิ่งนั้นนี่คือเป็นการเปรียบเทียบนะคะในรูปแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ ถัดมาแล้วก็ประโยคขัดแย้งระหว่างประโยคที่ใช้คำสันธานเชื่อมคือจุดๆเกโดทาโนชิเกโดแปลว่าแต่จะใช้ในภาษาที่เป็นกันเองนะคะ แต่จุดๆสนุก ยังไงลองมาฝึกกันเลยค่ะ彼女は大人っぽいですねเธอดูเป็นผู้ใหญ่จังเลยこの服大人っぽくて素敵だねเสื้อผ้านี้ดูเป็นผู้ใหญ่และเก๋จังเลยนะ最近妹が大人っぽくなったพักนี้น้องสาวดูโตเป็นผู้ใหญ่子育ては疲れるけど楽しいการเลี้ยงลูกเหนื่อยแต่ก็สนุก山登りは疲れるけど楽しいการปีนเขาเหนื่อยแต่สนุก日本語の勉強は難しいけど楽しいการเรียนภาษาญี่ปุ่นยากแต่ก็สนุก旅行の準備は大変だけど楽しいการเตรียมตัวไปเที่ยวลำบากแต่ก็สนุก料理を作るのは難しいけど楽しいการทำอาหารยากแต่ก็สนุก試合の練習は厳しいけど楽しいการฝึกซ้อมเข้มงวดแต่ก็สนุก การฝึกซ้อมเพื่อการแข่งขันนะคะ เข้มงวดแต่ว่าก็สนุกキャンプは準備が面倒だけど楽しいการไปแคมป์ต้องเตรียมตัวยุ่งยาก แต่ก็สนุกボランティア活動は疲れるけど楽しいกิจกรรมอาสาสมัครเหนื่อยแต่สนุก旅行は疲れるけど楽しいการไปเที่ยวเหนื่อยแต่ก็สนุกダンスは難しいけど楽しいการเต้นยากแต่ก็สนุกゲームは難しいけど楽しいเกมยากแต่ก็สนุก買い物は疲れるけど楽しいการช้อปปิ้งเหนื่อยแต่ก็สนุก ยังไงลองไปฝึกพูดดูนะคะ ลองคิดประโยคที่เรามีโอกาสที่จะได้ใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวัน ฝึกพูดวนไปค่ะ แล้วเราก็จะรู้สึกคุ้นเคยกับการออกเสียงสำเนียงภาษาญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ